เราก็ หิวแล้วนะอ่าน
ใช่
ใช่
ข่าวไปก็หิวน้ำด้วยอ่ะ
หิวอย่างเดียวไม่พออ่านข่าวเยอะมันยังไง
เออ
คอแห
คอแห้งอะดิ
้ง
โอ้อยาก
ก็คอมันแห้ง
มันอยากมีอะไรมาจวดๆแบบว่า
มีไหม พกมาป่ะ
ไอ้นี่อะไรชืดๆเฮ้ยอะไรทับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรชึบชึบแถวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ๆอะไรชืดๆทับๆ
เออ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยชาชัก
นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณชนะครับ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณช้าหกเดี๋ยว
โอ้ยชาหกชาหก
ชา
ช้าหก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ชาหก
หมุนตัวหมุนตัว
เดี๋ยวเอา
เออ
คุณใบตองคุณชนะเอาเอาเอาชงเอาเอาเมนูอะไรดีฮะ
ค่ะ
โอ้คุณมีชาชักอะไรบ้าง
ใช่ครับชักเออชักขึ้นชักลงเฮ้ยไม่ใช่คนละชักชาชักที่เป็นสีส้มแบบนี้ครับเดี๋ยวแต่ว่าก่อนอื่นต้องปรุงก่อนคุณผู้ชมครับอ่าชึบนี่สูตรลับจากพระบิดาครับแม่ใส่ชิ้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่ลงไปชึบโอ้โห
ไม่ต้องไม่ต้อง
หอมสดชื่นอ่ะมาชงเมนูกันต่อฮึบเฮ้ยชึบยังไงโอ้โหดูดิร้านสวยงามคุณผู้ชม
เฮ้ยเอาจริงๆดูดูก็เพลินเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ว้ายพันคอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันพ่อโอ้โหไม่มีใครช่วยเลยแม่
โอ้ ยอะไรคุณมาชักชาอะไรอย่างนี้คะ
นี่เอางี้คุณวิสาคุณใบตองวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปกินชาร้อยเมตรซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเห็นแล้วร้องว้าวว้าวว้าวแน่นอนกับชาร้อยเมตรร้านนี้ครับ
เฮ้ยตั้งร้อยเมตรไหวเหรอ
โห
เออ
ไหวสิครับแหมฟิตมาอย่างดีนี่คุณผู้ชมครับสวยไหมล่ะฮะร้านนี้นี่ครับร้านนี้ชื่อว่าสถานีจ่ายน้ำครับแต่คุณชนะนี่ก็จ่ายบ่อยนะแต่ว่า
อ๋อจ่ายจ่ายอะไร
จ่ายค่าน้ำ
เออน้ำประปาใช่นี่ใช้น้ำเยอะอะติ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
นี่คุณผู้ชมร้านนี้ตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลบัวงามจังหวัดราชบุรีนะครับร้านนี้เนี่ยฮะเขาได้ทำให้ทุกคนเนี่ยหุยฮือฮาอย่างมากเลยกับเมนูที่มีชื่อว่าชาร้อยเมตรนี่แหละฮะนี่หูดูสิฮะเมนูที่เป็นไอเดียเด็ดนี้ฮะของนางสาววนิดาครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านนั่นแหละฮะเขาบอกว่าเนี่ยเขาสร้างจุดขายให้กับร้านนะให้ดูโดดเด่นยิ่งกว่าใครครับด้วยการทำถุงใส่น้ำคุณชิสา
ยังไงยังไง อุ้ย
ยาวกว่าหนึ่งเมตรเลยครับและนี่
เนี่ยเหรอคะ
นี่นี่เออใช่แล้วครับนี่ฮะคุณชิสาแต่ว่านี่ชอบอะไรยาวๆใช่ไหมครับนี่เลยหลอดดูดครับโอ้โห
เฮ้ย ใช่ อุ้ย
ยาวกว่า หนึ่งจุดสาม เมตรโอ้ ยนี่ออกมาเรียกลูกค้าแบบนี้นี่ก็สร้างกระแสให้กับร้านของเธอเป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหดึงดูดนะฮะดูด้วยชาร้อยเมตรแบบนี้โอ้โหยาวมากเลยคุณผู้ชมนี่ฮะ
เออ
ค่ะเดี๋ยวคุณจูด้งดิฉันอยากรู้ดิฉันสูงร้อยห้าสิบห้าเซนเนี่ยจะไหวไหมคะมันดูมันดูหลอดยาวถุงยาวมากเลยนะ
ลูก ไหวครับ
ไม่เป็นไรคุณชิสา
ไหวครับอย่าง
ทำไมอ่ะ
ความสูงนี่ไม่มีปัญหาหรอกคุณก็นอนกินเอาดิ
เหรอ
เออ
คุณก็
ระวังจะหกแล้วกันนะ
อ่ะมันมีแบบไหนบ้างคะคุณจูด้ง
นี่ ใช่ นี่นี่มีเมนูหลากหลายเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นน้ำชาต่างๆเนี่ยเลือกได้เลยหรือว่าเช้าๆแบบนี้กาแฟก็มีนะ
ครับ เออ
หรือว่าน้ำผลไม้พี่ใบตองอาจจะชอบนี่
ค่ะ
เออ
แล้วแต่เลยสามารถใส่ถุงชาร้อยเมตรได้แต่แต่คุณผู้ชมบางทีอาจจะแบบอุ้ยมันยาวไปมีเมนูปกติไหมจ๊ะ
เออมีไหม
เออเออมีเมนูปกติ
คุณจ๋า
แบบบางคนชอบสั้นๆ
ไหมอ่ะ
ใช่ก็ดีอุ้ยนี่มีครับมีครับคุณผู้ชมเมนูปกติไซส์ปกติราคาสิบเก้าบาทเท่านั้นครับมีไว้ให้บริการคนที่ชอบดื่มไซส์ปกติด้วยนะครับใครที่อยากไปนี่นี่นี่เห็นไหม
เออ นี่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  อ๋อเป็นแก้วอย่างนี้ก็
อ๋อ
เฮ้ย
มี
อู้ทรงเหลี่ยม
มียันด้วยอ่ะกันคุณชนะนะ
เฮ้ย
กันได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะนะเออ
ใช่ไม่ไม่ได้หรอกมั้งคนคนนั้นเขาชอบจ่ายน้ำอยู่แล้ว
อุ้ยตายแล้วอ่ะพูดแล้วเสียวสันหลัง
เหมาะกับร้านนี้เลย
ไม่เหลือไม่เหลือทางให้ผมพูดแล้ว ไอ้ไอ้แก้วยาวๆก็มี
เออ
แล้วแต่แล้วแต่ความชื่นชอบคุณจะชอบยาวชอบสั้นชอบอะไร
โอ้แปลกดีเนาะ
ใช่ครับ
ก็ได้
เฮ้ยคุณชงเสร็จยังเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วเผลอเผลอเผลอโอ้ยตายแล้ว
ใจเย็น
เออดิคุณผู้ชมสามารถไปที่สถานีจ่ายน้ำนะครับถ้าอยากกิน
โอ๊ย
ค่ะ
ชาอร่อยอร่อยแบบนี้เฮ้ยดึบชึบเอออ่า
ลีลาคุณไม่ธรรมดาเนาะ
ไม่ปล่อยให้เขาเล่นเยอะทีมงานกว่าจะทำไอ้นี่เสร็จเป็นชั่วโมง
ไม่ใช่ เราจะต้องบอกว่า
เอาให้มันคุ้ม
คุณรู้ไหมว่าเราตามล่าหาคอเหล้าเนี่ยต้องใช้ลีลาการสอบแบบนี้ถึงจะผ่านเอาไปเข้าโยก
อ๋อ
ไม่ไม่ต้องทักไม่ต้องทักดูดูไปเรื่อยๆดูที่ว่าจะจบ
ไป พอแล้ว หยุด
แม่เราก็ว่าจะทักเมื่อไหร่โอ้เล่นสะหอบเลย
ตรงไหน
นี่เขานอกจากเป็นผู้ประกาศคอเหล้าไม่คอชงด้วยถูกไหม
เฮ้ยพอเอ้ยเอามาเอามาแก้วหนึ่งโซดาน้ำนะ
เออ อ้าวได้ครับ หาโซดาด้วยนะ
โซดากับน้ำเปล่าเฉย
เฮ้ยไม่ใช่มาโซดา
งั้นเอาสามแก้วจัดมาแล้วกันนะ
อ่ะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณจูด้งคร
ครับ
มาก
น้องัจูด้งจากโครงการคอเล่าของเรานะคะ
บ ครับ
ใช่ค่ะอ่ะ
ชงเก่งจริงๆมา
เออ